จากนี้ไปนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปรอที่กรมที่ดินนานเป็นวันๆกันอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะทำการซื้อขายบ้าน โอนบ้าน จดจำนองบ้าน ไถ่ถอนบ้าน หรือกระทั่งจองคิวรังวัดนะครับ เพราะกรมที่ดินครับได้มีระบบจองคิวออนไลน์นะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถจองได้ผ่านสมาร์ทโฟน เพียงเครื่องเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้แล้ว วิธีการจองจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูครับ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับคนที่จะไปโอนบ้านโอนที่ดินไปไถ่ถอน หรือไปจองคิวรังวัดที่สำนักงานที่ดินนะ แต่ไม่อยากไปรอคิวนานๆที่สำนักงานที่ดินครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับสำนักงานที่ดินเขาได้ออกระบบจองคิวออนไลน์นะครับที่มีชื่อว่า e-QLands นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทุกคนนะครับสามารถจองคิวออนไลน์ได้นะครับผ่านสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวครับก็สามารถจองได้แล้ว ซึ่งระบบการจองครับต้องบอกว่าต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อยนะครับ 3 วันทำการนะ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะช่วยลดระยะเวลาการรอคอยนะครับเวลาเราไปกรมที่ดินมากๆเลย ซึ่งต้องบอกว่าแอปพลิเคชันนี้ครับสามารถส่งเอกสารเบื้องต้นไปให้เจ้าหน้าที่พิจารณาหรือส่งข้อมูลไปก่อนได้พอถึงวันเนี่ยมันก็จะช่วยลดระยะเวลาในการพิจารณาเอกสารไปได้อีกด้วยนะครับซึ่งสะดวกมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าเราจะจองคิวเวลาเราไปโอนบ้านโอนที่ดินได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปโหลดนะครับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า e-QLands นะครับตามที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เลยนะ สามารถโหลดได้นะครับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับได้ทั้ง 2 ระบบเลย จากนั้นครับให้กดเข้าไปเลยครับนี่นะฮะทีนี้ครับขั้นแรกนะครับเราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ กดตรงลงทะเบียนปุ่มสีเทาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นครับอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับที่เขาแจ้งมาให้เรียบร้อยนะครับ กดยอมรับกดถัดไปครับ จากนั้นครับกรอกข้อมูลในส่วนนี้ให้ครบถ้วนนะครับ เริ่มต้นที่คำนำหน้าชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล ชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยนะครับอีเมล address Line ID นะครับ รวมไปถึงเลขบัตรประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์ ต้องใส่ให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ และกดเข้าสู่ระบบไปครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาให้เรา 2 อย่างครับ คือ 1 คือจองคิวจดทะเบียนนะครับไอการจดทะเบียนเนี่ยครับหมายรวมไปถึงนะฮะการขายการขายฝากการจำนอง การให้การไถ่ถอนหรืออื่นๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องนี้แหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการจองคิวรังวัดนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะทำการจองคิวการซื้อขายนะครับ เวลาเราไปซื้อขายบ้านซื้อขายคอนโดหรือที่ดินนะ พอเข้ามาหน้านี้ครับให้เราเลือกจังหวัดของเราครับ จังหวัดที่ที่ดินเราอยู่เป็นกรุงเทพนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกสำนักงานที่ดินครับที่เราอยู่นะฮะสมมุติไปจตุจักรนะครับไปเขตจตุจักร เดี๋ยวไปจตุจักรนี่ครับไปจตุจักรนะครับแล้วก็เลือกว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลนะครับกดบุคคลธรรมดานะครับกดประเภทคำขอจดทะเบียนครับกดขายนะฮะสมมุติว่าเป็นการซื้อขายปกติกดถัดไปครับจากนั้นให้เราเลือกประเภทนะครับว่าเป็นโฉนดที่ดินไหมหรือเป็นหนังสือรับรองทำประโยชน์ไหมหรือเป็นหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดหรือพวกคอนโดหรือเปล่าครับให้เราเลือกนะผมกดโฉนดที่ดินไปครับกดตกลงนะครับจากนั้นครับมันก็จะขึ้นมาฮะว่า ให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมลงไปนะครับข้อมูลในโฉนดนะครับเขตตลิ่งชันเลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับตรงนี้อยู่ตรงมุมบนขวาของโฉนดที่ดินนะครับใส่ไปผมใส่ไปนะครับ เลขที่ดินนะครับเลขที่ดินตรงนี้ก็จะอยู่มุมบนซ้ายของโฉนดนะครับเราก็ใส่กรอกลงไปครับ สมมุตินะฮะ5344นะครับ ทีนี้ครับเขาให้ใส่เอกสารประกอบการยื่นจองคิวนะครับตรงนี้ก็ใส่เป็นโฉนดนะครับหรือสำเนาโฉนดไปก็ได้นะครับเนี่ยกดอัปโหลดไฟล์นะครับรูปหลักฐานที่ดินกดตกลงนะครับเนี่ยฮะกดไฟล์ตรงนี้มันก็จะเป็นการอัปโหลดแล้วนะครับเนี่ยกดตรงนี้นะครับก็จะอัปโหลดแล้ว ทีนี้ครับจากนั้นทั้งหมดแล้วเรากดถัดไปนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหลังจากเราอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยฮะเราก็จะมาดูนะครับวันที่เราจะจองแล้วนะครับ ทีนี้ครับเราก็ลองเลือกวันไอ้สีเขียวเนี่ยคือวันที่สามารถจองได้นะครับถ้าเรากดติ๊กไปมันก็จะเป็นสีแดงครับเนี่ยเป็นวันที่เราสามารถจองได้นะครับสมมุติผมเลือกวันที่26นะครับวันที่26นะสามารถจองได้นะครับจากนั้นเรากดถัดไปครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นรายละเอียดมาครับเป็นการตรวจสอบข้อมูลนะครับสำนักงานที่ดินที่ไหนประเภทอะไรนะฮะเลขที่ดินอะไรนะครับลองตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยอีกครั้งก่อนกดคำว่าจองคิวนะครับพอกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเสร็จสิ้นการจองนะครับและพอเรากดเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจองมาแบบนี้นะครับก็เป็นอันว่าการจองเรียบร้อยครบถ้วนครับพอถึงวันกำหนดนัดโอนนะครับเราก็สามารถเอาอันเนี้ยไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับว่าเราทำการจองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับสุดท้ายนะครับขอบคุณมากๆนะที่อยู่กันมาจนถึงตอนท้ายคลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมวิน Guru Living ครับ